เขารอคอยข้อความและการติดต่อจากคุณทุกวัน เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน สองเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมคิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนนิ่งที่ดุมากๆนะคะ เวลานิ่งก็นิ่งมากๆ ใจเย็นใจดี โลกส่วนตัวสูง ไม่สุงสิงกับใคร ทำอะไรเอง คิดก่อนทำ คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปวนมานะคะ มีความเด็ดขาด มีความชัดเจน มีความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความใจร้อนด้วยนะคะ เป็นคนนิ่งที่ใจร้อน อาจจะมีความอดทนที่เยอะมากๆ แต่ถ้าความอดทนหมด หรือว่าถึงขีดจำกัด ก็คือระเบิดออกมาทีเดียวเลยนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเหมือนแหล่งสะสมพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ นิ่งๆอยู่ดีๆนะคะ แต่ถ้าพอจะระเบิดขึ้นมาก็คือเป็นระเบิดตุ่มใหญ่เลยนั่นเอง รักใครรักจริง รักใครยาก แต่เวลาที่ได้ชัดเจนกับใครก็คือพร้อมแต่งงานพร้อมสร้างครอบครัว แต่ในขณะเดียวกันต้องเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวเหมือนกันด้วยนะคะ เป็นคนรักใครยาก แต่เวลาที่รักใครรักจริง รักแล้วเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตแล้ว เปิดใจให้ใครแล้ว ก็พร้อมที่จะหยุดพร้อมที่จะสร้างครอบครัวเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ใครที่ รอคอยข้อความแล้วก็การติดต่อจากคุณทุกวันนะคะ ใครที่รอคอยข้อความแล้วก็การติดต่อจากคุณทุกวันเขาคือใคร อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก8เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน3ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก4ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ6ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะธาตุน้ำขึ้นมา4ใบเลยเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจเซนซิทีฟขี้เหงาขี้อ้อนนะคะเป็นคนที่สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเรียบง่ายขยัน เป็นให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างยอมให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ เขาสามารถเปิดใจคุณได้ เพราะว่าความอ่อนโยนของเขา ความขี้อ้อนของเขา เก่งเอาอกเอาใจของเขานั่นเอง เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยน ช่างพูด ในขณะที่คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนดุนะคะ คุณพลังงานของคุณเป็นคนที่ยอมหรือว่าใจอ่อนให้กับคนที่พูดเพราะช่างเอาอกเอาใจอยู่แล้ว พอได้พบได้เจอเขาคนที่ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจึงเหมือนพระอาทิตย์ที่ละลายให้กับเขานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรอข้อความหรือว่าการติดต่อจากคุณทุกวันนะคะ ทำไมเขาถึงรอข้อความหรือว่าการติดต่อจากคุณทุกวันเพราะอะไรนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจสัญญากันไว้แล้วว่าจะติดต่อกันทุกวันพูดคุยกันทุกวันนะคะ เป็นสิ่งที่จะต้องทำร่วมกันไม่ว่าวันนี้อนาคตนะคะ เป็นคำสัญญาที่รับปากกันไว้ว่าจะทำให้กันอยู่แล้วนะคะ รอคอยเฝ้าคอยรอคอยทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้รับรู้เรื่องราวของกันและกันนะคะ รักห่วงใยหวังดีจริงใจนะคะ แล้วก็มีอะไรก็จะได้รับรู้อัปเดตเรื่องราวของกันและกัน มีปัญหามีประเด็นจะได้ช่วยเยียวยานะคะ จะได้ช่วยรับฟังแบ่งปันแบ่งเบา สู้ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ หากว่ามีคนรักความรักอยู่ห่างไกลกัน คุณเป็นคนดุ เป็นคนที่แทบจะไม่บอกอะไรให้ใครได้รับรู้ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่คุณจะยอมพูดคุยทุกเรื่องราวให้กับเขา เพราะว่าเขาเป็นคนถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ถามอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ แต่ว่าวิธีการถามของเขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ แต่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีใครคนหนึ่งที่ห่วงใยคุณเสมอ ใส่ใจคุณเสมอ แล้วก็ให้เวลากับคุณได้เสมอ มีเวลาให้กับคุณได้เสมอ เขานั่นเองคือคนที่รอคอยข้อความจากคุณทุกวัน อาจจะเป็นคำสัญญาของคุณและเขาที่มีให้กันก็ได้ เป็นความห่วงใยของคุณทั้งคู่ที่มีให้กันรอคอยกันและกันอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่จะทำให้กันและกันอยู่แล้วนั่นเองนะคะ คบคุยกับใครมีบุคลิกที่แตกต่างกัน คุณเป็นคนใจร้อน เป็นคนดุ ไม่ชอบเข้าสังคม แต่คุณก็รักเขามากๆ เขาเป็นคนอ่อนโยนจริงใจ รู้จักคนไปทั่ว มีความขยัน มีความอดทน มีความขี้อ้อน เป็นคนขี้เหงา จะต้องคุยกับคุณตลอดเวลา จะต้องทักหาคุณตลอดเวลาอยู่แล้ว โดยเฉพาะเขาจะเป็นคนที่คอยทักคอยถามไถ่คุณเสมอ เขานั่นเองนะคะ คือคนที่คุณจะต้องส่งข้อความหาเขาทุกวัน เพราะว่าเขารอคอยข้อความของคุณ หรือว่าการโทรของคุณทุกวันนั่นเองนะคะ